请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Radico Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Radico Taiwan International หรือ Rti ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ไทย ดอท อาร์ ที ไอ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู หรือที่ Rti Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทุกเรื่องที่เป็นข่าว ทุกเรื่องที่เป็นกระแสในสังคมไต้หวัน เราจะจับมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ที่ Rti ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ กับรายการมิติใหม่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมิติใหม่ไต้หวัน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในไต้หวัน ดำเนินรายการโดยดิฉันดีเจยุ้ยมณพรชัยวุฒิค่ะ สำหรับเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ บอกเลยว่ามีความเกี่ยวข้องกับไม้ไผ่ไต้หวันค่ะ คุณผู้ฟัง เพราะว่าไม้ไผ่ไต้หวันเนี่ยนะคะ ถือเป็นวิถีชีวิตแห่งวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับคนไต้หวันมาอย่างยาวนานค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ ไต้หวันเนี่ยก็ได้มีการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับไม้ไผ่ เอามาผสมผสานกับเรื่องราวของวัฒนธรรม รวมไปจนถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนไต้หวันในภูมิภาคต่างๆด้วยดังนั้นเรื่องราวของไม้ไผ่ในไต้หวันจะเป็นอย่างไรในปัจจุบันนี้นะคะ พร้อมแล้วไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ ต้นไผ่อันเรียวงามจะเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาตลอดทั้งปีซึ่งคุณหลานอินติงนะคะ จิตรกรผู้เลื่องชื่อของไต้หวัน ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตชนบทในหมู่บ้าน ที่รายล้อมไปด้วยต้นไผ่ ไว้ในภาพสีน้ำค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าพันไผ่ล้อมบ้าน ซึ่งเป็นภาพอันโด่งดังนะคะ และแสดงให้เห็นว่าไต้หวัน และแสดงให้เห็นว่าไต้หวันมีทรัพยากรป่าไผ่อันอุดมสมบูรณ์ในสังคมเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ไผ่ถือมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมีเทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามามากขึ้น การใช้ประโยชน์จากไผ่ก็พัฒนาจากความเรียบง่ายไปสู่ความทันสมัย และยังยกระดับจนกลายเป็นวิถีชีวิตในแบบฉบับเฉพาะตัวอีกด้วย หน่อไม้ของไผ่หยกมีมากในฤดูร้อน รสชาติอ่อนนุ่มและหวานเหมือนลูกแพร เป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมประจำฤดูกาลคุณโจเหลียงฟู่ผู้ใหญ่บ้านของแขวงเหลาชวนในเขตมู่จ้ากรุงไทเป ซึ่งเป็นชาวไร่หน่อไม้ ได้พาพวกเราเข้าไปในป่าไผ่เพื่อขุดหาหน่อไม้ โดยก่อนอื่นต้องผูกยาจุดกันยุงไว้ที่เอว และสวมปลอกแขนเพื่อป้องกันยุงให้เรียบร้อย ก่อนจะเดินเข้าไปในป่าไผ่เพื่อค้นหาสหายหน่อไม้กันหน่อไม้เป็นหน่อไม้ไผ่อ่อนที่เติบโตจากเหง้าของต้นไผ่ก่อนจะกลายเป็นต้นไผ่เต็มวัย การเก็บเกี่ยวหน่อไม้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของไผ่ เช่นหน่อไม้ไผ่หวานอ่างค้าง สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากโผล่พ้นดิน แต่หน่อไม้ไผ่หยกต้องเก็บก่อนจะโผล่พ้นดิน เพราะเมื่อยอดหน่อโผล่ขึ้นมาสัมผัสกับแสง มันก็จะเริ่มทำการสังเคราะห์แสง ซึ่งก็จะทำให้เนื้อของหน่อไม้มีรสขม คุณโจเหลียงฟู่กล่าวว่าต้นไผ่ชอบความชื้น เมื่อต้องการเก็บหน่อไม้ไผ่หยก จะสามารถดูได้ว่าดินที่คลุมหน่อมีรอยแตกหรือไม่ และพื้นดินมีความชื้นหรือไม่ ในช่วงฤดูหน่อไม้ การขุดหน่อไม้มักจะไม่ผิดหวัง เพราะจะเห็นสัญญาณบนพื้นดินมากมาย ที่บ่งบอกว่าด้านล่างมีหน่อไม้งอกอยู่ เขาใช้มือเปล่าขุดดินด้านบนออก จนเผยให้เห็นส่วนหนึ่งของหน่อไม้ แล้วจึงใช้มีดขุดดินออกจนเห็นหน่อไม้ที่ดูเหมือนเขาวัวทันทีที่พบตำแหน่งที่เหมาะสม เขาก็จะใช้มีดตัดลงไปตรงตำแหน่งที่ต้องการอย่างแม่นยำ พอเราได้ยินเสียงดังขวับ หน่อไม้ไผ่หยกก็จะถูกขุดขึ้นมาหนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ เขาสามารถขุดหน่อไม้ได้เกือบ ยี่สิบ หน่อจากป่าไผ่กอนี้ ถือเป็นการเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์อย่างมาก ในฤดูร้อนความต้องการหน่อไม้ไผ่หยกมีมากกว่าปริมาณที่สามารถจัดหาได้ คุณโจเหลียงฝูกล่าวว่าเมื่อเก็บมาใหม่ๆและส่งไปตลาด หน่อไม้จะขายหมดอย่างรวดเร็ว และขายได้ราคาดี หน่อไม้ไผ่หยกที่ต้มพร้อมเปลือกแล้วนำไปแช่เย็น ก่อนจะราดด้วยน้ำมายองเนส ถือเป็นอาหารแบบเย็นที่ให้ทั้งความสดชื่นและอร่อยเป็นอย่างมาก ต้นไผ่เป็นพืชในวงหญ้าชนิดหนึ่งที่เขียวชอุ่มตลอดทั้งปีนะคะ มีหลายพันสายพันธุ์ทั่วโลกนอกจากทวีปยุโรปแล้ว ต้นไผ่พบได้ในทุกทวีป โดยเฉพาะในเขตร้อนชื้น ซึ่งร้อยละแปดสิบของต้นไผ่ทั้งหมดกระจายตัวอยู่ในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีน ญี่ปุ่น และไต้หวัน จึงไม่น่าแปลกใจที่ต้นไผ่ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมตะวันออกต้นไผ่มีทั้งประเภทที่ขึ้นเป็นกอและกระจายตัว มันสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉลี่ยแล้วสามารถสูงขึ้นได้ถึง สิบแปด เซนติเมตรต่อวันหรือมากกว่านั้น และใช้เวลาเพียง สามถึงห้า ปี ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น ต้นไผ่ช่วยลดการพังทลายของดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสามารถในการแพร่พันธุ์สูงยิ่งตัดไผ่แก่ทิ้งมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งช่วยให้หน่อใหม่เจริญเติบโต และเพิ่มคุณภาพของไม้ไผ่ได้มากขึ้น ต้นไผ่ส่วนใหญ่จะออกดอกเพียงครั้งเดียวในชีวิตและจะตายไปหลังจากออกดอก แต่เหง้าใต้ดินยังคงอยู่ และหลังจากผ่านไป ห้าถึงสิบ ปี ก็จะงอกต้นอ่อนใหม่ และกลายเป็นป่าไผ่สีเขียวสดใสอีกครั้ง ตั้งแต่โบราณกาลต้นไผ่ถือมีความผูกพันกับชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านอาหาร เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและการพักผ่อน ส่วนต่างๆของต้นไผ่ทั้งราก ลำต้น หน่อไม้ กาบไผ่ ลำไผ่ กิ่ง และใบของต้นไผ่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้น หน่อไม้รับประทานได้ กาบไผ่นำมาใช้ทำหมวกงอบ ใบไผ่นำมาใช้ห่อบ้าจ่าง กิ่งไผ่นำมาใช้ทำไม้กวาด ตะเกียบ แมลงปอไม้ไผ่ ส่วนลำต้นสามารถนำมาใช้ทำขลุ่ยไผ่ สร้างบ้าน ทำเสลี่ยง และเผาเป็นถ่านไผ่ได้ ดังนั้นต้นไผ่จึงเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนมาโดยตลอด คุณหลุยจินหมิงผู้เชี่ยวชาญด้านไผ่ของไต้หวันกล่าวว่า ไต้หวันมีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น และมีปริมาณน้ำฝนเพียงพอตั้งแต่เหนือจรดใต้ และตั้งแต่พื้นที่ราบจนถึงภูเขาสูง ต้นไผ่และหน่อไม้จึงเติบโตได้ดีมาก บนภูเขาเหอหวานที่ระดับความสูง สามพัน เมตร ยังเต็มไปด้วยไผ่ชนิดพิเศษของไต้หวัน ก็คือไผ่ลูกศรอี้ซัน อี้ซัน Arrow Bamboo จากการสำรวจของกระทรวงเกษตรไต้หวันนะคะ พบว่าไต้หวันมีไผ่มากกว่า แปดสิบเก้า ชนิด ซึ่ง ยี่สิบห้า ชนิดเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่น โดยไผ่ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของไต้หวันมีทั้งหมด หก ชนิดค่ะ ได้แก่ไผ่หวานอ่างค้าง ไผ่โมโซ ไผ่น้ำ ไผ่เขียว ไผ่กิ่งยาว และไผ่มากินอย ซึ่งเป็นไผ่ลำเดี่ยวสายพันธุ์เฉพาะของไต้หวัน คุณเจิ้งชงเหยานะคะ นักวิจัยด้านไผ่ จากสถาบันวิจัยป่าไม้ของกระทรวงเกษตรไต้หวันกล่าวว่า หมูป่าคือตัวสร้างขยะในภูเขา หน่อไม้ที่เพิ่งงอกขึ้นมาก็จะโดนมันกินหมด ดังนั้นค่ะ เมื่อเราเดินไปเห็นเปลือกหน่อไม้กระจัดกระจาย อยู่ใต้ต้นป่าไผ่หมาจู เขาก็กล่าวว่าเนี่ยแหละ เป็นซากที่หมูป่ามากินหน่อไม้ บางครั้งก็ยังมีลิงมาร่วมสมทบกินหน่อไม้ด้วย ไผ่ลูกศรไต้หวันซึ่งอยู่ในวงไผ่ลูกศร เจริญเติบโตอย่างหนาแน่นใต้ร่มเงาของต้นไม้นะคะ ทั้งไผ่ลูกศรอุยซัน และไผ่ลูกศรเป่าทั่ว ต่างก็เป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นของไต้หวัน คุณเจิ้งชงเหยากล่าวว่าไผ่ลูกศรวีซัน กระจายตัวตามพื้นที่ภูเขาสูง ในแถบเทือกเขาใจกลางไต้หวัน ส่วนไผ่ลูกศรไต้หวันและไผ่ลูกศรเป่าทั่ว จะพบตามพื้นที่ภูเขาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางไปจนถึงต่ำ ไผ่ลูกศรค่ะมีความบางแต่แข็งแรง ชาวพื้นเมืองสมัยก่อนนำไผ่ลูกศรมาใช้ทำก้านลูกศรสำหรับล่าสัตว์ จึงได้ชื่อว่าไผ่ลูกศร หน่อไผ่ลูกศรนะคะ หรือที่เรียกว่าหน่อลูกศรเนี่ยสามารถนำมารับประทานได้ โดยในเขตหยางมิงซัน ไผ่ลูกศรเป่าทั่วจะเจริญเติบโตอยู่ในเขตอนุรักษ์ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติหยางมิงซันได้กำหนดกฎเกณฑ์ในการเก็บหน่อไผ่ลูกศรไว้ คุณเจิ้งชงเหยากล่าวว่าต้นไผ่ที่มีอายุ สามถึงสี่ ปี เริ่มมีความสมบูรณ์ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำมาใช้ประโยชน์ ต้นไผ่ที่มีอายุเกิน สี่ ปีจะกลายเป็นไผ่แก่ ดังนั้นจึงมีหลักการจัดการกับป่าไผ่ว่า เก็บ สาม ตัด สี่ ไม่เอา เจ็ด ซึ่งต้องมีการตัดแต่งไผ่แห้ง และไผ่แก่เป็นประจำ เพื่อรักษาความแข็งแรงของป่าไผ่ โดยในช่วงก่อนทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ อุตสาหกรรมไผ่ในไต้หวันเฟื่องฟูมากแต่เมื่อผลิตภัณฑ์พลาสติกเข้าสู่ตลาด ขนาดของอุตสาหกรรมไผ่ในไต้หวันก็เริ่มลดลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ วัฒนธรรมการรับประทานหน่อไม้ และเศรษฐกิจที่เกิดจากการนำเอาหน่อไม้มาปรุงเป็นอาหารรับประทาน ก็ยังคงอยู่เหนือกาลเวลา ด้วยความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การใช้ไม้ไผ่ได้พัฒนาจากความเรียบง่ายไปสู่ความทันสมัยห้องทำงานของคุณลินอี้เหลิน นักวิจัยจากแผนกการใช้ประโยชน์ผลิตภัณฑ์ป่าไม้ ของสถานีวิจัยป่าไม้ ซึ่งเป็นผู้ทำการศึกษาเกี่ยวกับไผ่อย่างลึกซึ้ง ได้จัดแสดงเครื่องจักสานไม้ไผ่ ของเล่นไม้ไผ่ ถ่านไม้ไผ่ และเมล็ดเชื้อเพลิงชีวมวลจากไม้ไผ่ เหมือนกับการใช้ไทม์แมชชีนเพื่อส่องอดีตและปัจจุบันของไม้ไผ่ คุณหลินอี้เหลินนะคะ ที่ปรึกษาในอุตสาหกรรมไม้ไผ่กล่าวว่าไผ่มากินอยของไต้หวันมีความเหนียวเป็นเลิศ และไม่แตกหักง่าย เป็นวัสดุสำหรับทำดาบไม้ไผ่ที่ชาวญี่ปุ่นนิยมใช้ หากนำมาเผาด้วยอุณหภูมิสูง ก็จะเป็นถ่านไม้ไผ่ที่มีคุณสมบัติสามารถฟอกอากาศได้ ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั่วโลกให้ความสำคัญอย่างยิ่ง กับการลดการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนที่จุดประกายให้กับไม้ไผ่ คุณหลินอี้เหลินกล่าวว่าตามระยะเวลาการปลูกป่าที่กินเวลารอบละ ยี่สิบ ปี แต่ไม้ไผ่สามารถนำไปใช้ไม้ได้ภายใน สามถึงห้า ปี ความสามารถในการดูดซับคาร์บอนมากกว่าต้นไม้ สามถึงสี่ เท่า ไม้ไผ่จึงถือเป็นทรัพยากรหมุนเวียนที่มีศักยภาพในการกักเก็บคาร์บอนได้มากที่สุด รัฐบาลจึงมีนโยบายส่งเสริมให้วิสาหกิจสนับสนุนการปลูกป่าไผ่ ส่งเสริมให้อุตสาหกรรมไม้ไผ่ได้รับการฟื้นฟูก่อให้เกิดเป็นวัฏจักรที่ดีของการปลูกป่าและภาคอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามค่ะ หากเราต้องการส่งเสริมการใช้ไม้ไผ่ในปริมาณมากๆ ก็จำเป็นต้องส่งเสริมให้มีการสร้างอาคารไม้ไผ่มากขึ้นนะคะ ในไต้หวันค่ะ มีคุณการหมิงเย่นและคุณหลี่ลี่จือสองสถาปนิกชื่อดัง ซึ่งถือเป็นผู้บุกเบิกรุ่นแรกที่นำแนวทางปฏิบัติอย่างยั่งยืนของสถาปัตยกรรมไม้ไผ่สมัยใหม่มาใช้ โดยในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเอ็ด ค่ะคุณการหมิงเย่นและคุณหลี่ลี่จือเป็นผู้ริเริ่มการวิจัยเกี่ยวกับการนำไม้ไผ่มาใช้ในการก่อสร้างอาคารเป็นครั้งแรกของไต้หวัน ไต้หวันมีพายุไต้ฝุ่นและแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง มีข้อกำหนดมากมายด้านความปลอดภัยของอาคาร พวกเขาและกลุ่มผู้รักการใช้ไม้ไผ่ได้ร่วมกันก่อตั้งสมาคมไม้ไผ่ไต้หวัน เพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรไม้ไผ่ โดยร่วมมือกับภาครัฐ ภาคอุตสาหกรรมและนักวิชาการ ในการศึกษาการใช้ไม้ไผ่ และค้นหาวิธีทำให้แห้งด้วยอุณหภูมิสูง เพื่อป้องกันเชื้อรา กันมอด กันแตก และเพิ่มความทนทาน เพื่อทำให้รูปร่างโครงสร้างของไม้ไผ่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลากหลาย การดัดไม้ไผ่จึงกลายเป็นเทคโนโลยีสำคัญ และมีความจำเป็นในกระบวนการทำให้สถาปัตยกรรมไม้ไผ่มีความทันสมัย คุณการหมิงเย่นและพรรคพวกร่วมกันพัฒนาการเชื่อมต่อของไม้ไผ่ เช่นการผูก การสลัก การประสานเข้าด้วยกัน และการใช้โครงสร้างเป็นตัวกลาง ซึ่งช่วยเอื้ออำนวยต่อการสร้างสถาปัตยกรรมไม้ไผ่ขนาดใหญ่ พวกเขาได้ตีพิมพ์ความรู้เกี่ยวกับวัสดุและข้อต่อไม้ไผ่ลงในหนังสือ เพื่อแบ่งปันแนวคิดในการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คุณการหมิงเย่นกล่าวว่าสิ่งที่แตกต่างจากบ้านไม้ ก็คือบ้านไม้ไผ่จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แม้ว่าไม้ไผ่จะต้องการการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ แต่จากประสบการณ์แล้วถือว่ามีความคุ้มค่าในการลงทุน ความเรียบง่ายของไม้ไผ่นะคะ จะนำพาไปสู่เส้นทางของความยั่งยืนซึ่งเรื่องราวของไม้ไผ่นะคะ ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไต้หวันอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เป็นนี้กันบ้างคะกับเรื่องราวของทรัพยากรป่าไผ่ของไต้หวัน รวมถึงการฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะคะของไม้ไผ่ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไต้หวันค่ะ ซึ่งในไต้หวันเองค่ะด้วยความที่เขาเนี่ยมีทรัพยากรไม้ไผ่อยู่เป็นจำนวนมากเนาะดังนั้นการพัฒนาในส่วนนี้ค่ะก็จะส่งผลให้ไต้หวันเนี่ยนะสามารถนำเอาทรัพยากรธรรมชาตินะคะกลับมาใช้แบบหมุนเวียนได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเรื่องราวของไม้ไผ่เนี่ยยังมีในตอนที่เกี่ยวข้องกับหน่อไม้ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงหน่อไม้ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับอาหารการกิน ดังนั้นใน part ของหน่อไม้ค่ะ ดิฉันจะนำไปพูดในรายการเลาะรั้วครัวไต้หวัน ใครอยากฟังเรื่องราวของความอร่อยเกี่ยวกับอาหารไต้หวันที่ทำจากหน่อไม้ต่างๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามรับฟังกันได้ที่รายการเลาะรั้วครัวไต้หวันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ